ตำข้าว บ้านๆ ชาวเผ่า เผ่าบรูไหม ข้าวข้าวนี่เป็นข้าวนาหรือข้าวไร่เนี่ย
อะไร
ฮะ
ข้าวหน้า ไอ้เขาแต่เขาว่าสาวเนี่ยตะโดยกีดับอ่ะ
ข้าวนาก็มี
เจ้านั้นเขาไหน
นี่ นี่คุณแม่บ่ นี่ลูกสาว ฮะ หรือเป็นแม่หมดแล้ว <laughs> นะครับ ตำกันแบบนี้เลยแล้วก็มาร่อน ร่อนเพื่อเอาเม็ดข้าวไปหุงใช่ไหม นะครับ ข้าว
ทอดท่าน
ข้าวเหนียวหรือข้าวข้าวเจ้าเนี่ย
คนนี้อ่ะ
ข้าวเหนียว นะครับ สองสาวเผ่าบรูนะครับ
ค่ะสาว
อันนี้ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับนี่คือการตำกันจริงๆตำแบบ ตำไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
นี่หนักละค่ะ
หมู่บ้านอะไรนะเนี่ย ฮะ ชื่อบ้านอะไรเนี่ย
วันสดูน
บ้านสะดูน
อืม
นะครับบ้านสะดูน ไอสาวเสื้อแดงนี่อยู่ชั้นอะไรแล้วตอนเนี้ยหรือเป็น มีลูกแล้ว
มีลูก
มีลูกแล้วใช่ไหม
นั่งลูกค้า
ฮะ
นั่ง
โน่นล่ะมีลูกกี่คนแล้ว นะครับเราไม่เขายังไม่มีนะครับ
ค่ะเนี่ยเอา
บ้านสะโดนเผ่าบูนี่คือตำกันจริงๆไม่มีคอนเทนต์
แมวลงลูกนายแซว
เพื่อ
เห็นไหม
เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน นี่ก็เป็นบ้านทั่วๆไป นี่ นี่น่าจะเป็นเครื่อง สีข้าวเออเครื่องอะไรนะนวดข้าว ใช้ได้ป่ะ ใช้ได้ มันเสียยัง ตายยัง อ๋อใช้ได้ <laughs> นะครับ อยู่กันอบอุ่นนะครับเป็นกลุ่มๆ เผ่าตะ เผ่าบูเนาะ แถวนี้อยู่ติดกับชายแดนเวียดนามนะครับ ไม่ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีไฟฟ้าแต่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก ประเทศเวียดนาม ครับคอกวัว คนอาศัยอยู่กับสัตว์สัตว์อาศัยอยู่กับคนนะครับ ฟาร์มอยู่ใต้ถุนบ้าน และข้างบ้าน วิถีชีวิต นะครับแบบนี้ นะครับนี่ในหมู่บ้าน ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน ง่ายนะครับมีเจ็บไข้ได้ป่วยก็ มาดูแลรักษามาช่วยเหลือกันเพราะบ้านใกล้ชิดติดกัน นะครับ มีสาวน้อยนะฮะนี่ นั่งมองบัว <laughs> สบายดี เดินเดินไหวบ่ เดินได้บ่ บ่ได้ <laughs> บันไดก็เป็นบันไดธรรมชาติธรรมชาตินะครับอยู่ บ้านก็จะเป็นทรงคล้ายๆกัน สอบถามแล้วไม้ก็ส่วนใหญ่ก็จะหากันเองนะครับ แถวๆนี้แหละในป่าในเขา เอามาเลื่อย แล้วก็สร้างเป็นบ้าน ทางออกไปข้างนอกลำบากมากนะครับหน้าฝนนี่ ไม่ติดก็ นะครับก็ชมธรรมชาติบรรยากาศ นะครับของลาว ติดกับฝั่งเวียดนามนะครับนี่คือบ้าน